เทศกาลสีสันตะวันออก ลิ้มรสอาหารทะเลสดๆ สินค้าโอท็อป แพ็กเกจที่พักพร้อมแหล่งท่องเที่ยวราคาพิเศษ ชมการแข่งขันมวยไทยสมัครเล่น ฟรี คอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำ อี ที ซี เบลสุพล เพลกาว บาวี ณ ถนนเลียบชายหาดพัทยา งานนี้ห้ามพลาด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการแกะรอยรัฐพบกับดิฉันเบญจรัตน์ฉลองธนเดโชเช่นเคยนะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันมาที่งานสีสันตะวันออกซึ่งจัดที่จังหวัดชลบุรีบริเวณถนนเลียบชายหาดพัทยาค่ะซึ่งงานนี้จะเป็นการรวมตัวของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกสี่จังหวัดด้วยกันคือจังหวัดชลบุรีจันทบุรีระยองและตราดนะคะซึ่งภายในงานก็จะเป็นการแสดงสินค้าโอท็อปเป็นการแสดงวัฒนธรรมจากภาคต่างๆแล้วก็มินิคอนเสิร์ตจากดาราด้วยค่ะและอีกสักครู่นะคะขบวนพาเหรดของงานเทศกาลสีสันตะวันออกนะคะก็จะเคลื่อนขบวนมายังบริเวณประรำพิธีข้างหลังดิฉันนี้ค่ะแล้ววันนี้คุณสนธยาคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาคนที่หนึ่งจะเดินทางมาเป็นประธานในวันนี้ด้วยค่ะก่อนที่เรานะคะจะไปชมขบวนพาเหรดนั้นนะคะเราไปดูบรรยากาศภายในงานก่อนค่ะ นักท่องเที่ยวนะคะทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะก็ทยอยกันมาเดินงานที่นี่กันอย่างหลั่งไหลเลยทีเดียวซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้ยังไม่ค่ำเลยนะคะคนยังเยอะขนาดนี้และช่วงค่ำจะเยอะขนาดไหนซึ่งจะเห็นได้ว่าร้านค้าทั้งสองฝากฝั่งนี้นะคะจะมีเป็นร้อยร้อยร้านเลยค่ะ
อากาศก็ดีทิวทัศน์ก็งาม อาหารทะเลใหม่ๆ ได้เวลาหาข้าวกินกัน ทุกวันมีสดสดรอไว้ หมึกปลาปูกุ้งหอยมาได้ทันใจเรามีให้ทุกเวลา เดินทางมันก็โอเค ด้วยมอเตอร์เวย์ปลอดภัย ชลบุรีระยองจันทร์ตราดอยู่ไม่ไกล ขอให้มีใจไปเยี่ยมกัน มองไปทางไหนหลากหลายพืชพันธุ์ที่รวมกัน
ริมสองข้างทางนี้นะคะจะมีเห็นร้านค้านะคะนับร้อยร้อยร้านเลยทีเดียวค่ะจะขายกันหลากหลายนะคะจะเป็นสินค้าโอท็อปหรือแม้แต่เสื้อผ้าอาหารการกินนะคะจะครบทุกอย่างเลยทีเดียว
สีสันตะวันออก ขอบอกให้ท่านได้
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราจะพักกันก่อนนะคะช่วงหน้าขบวนพาเหรดมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ
ใสใส สีสัน
รับน้ำเพิ่มไหมคะ
ครับ
เธอรักคุณแล้วครับ แล้วก็อยากเห็นคุณไปนานๆ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะขบวนพาเหรดก็เคลื่อนมาแล้วค่ะ แต่ยังไม่ถึงจุดประรำพิธีนะคะ ก็ใกล้เข้ามาแล้วค่ะอีกนิดนึงนะคะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีขบวนจักรยานนะคะ แล้วก็รถโกคาร์ทนะคะ จะเป็นนำหน้าขบวนมาก่อนเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ท่านที่ขับจักรยานอยู่นะคะไม่ใช่ใครที่ไหนเลยค่ะ เป็นอาสาตำรวจท่องเที่ยวนะคะ ที่ช่วยบริการประชาชนและก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ คุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าหวาดเสียวมากเลยนะคะ กับการโชว์แข่งรถโกคาร์ทให้ได้ชมกันนะคะ ใครที่อยู่สองข้างทางก็ต้องหลบซ้ายหลบขวากันที่ดีนะคะคุณผู้ชมคะลำดับต่อมานะคะ ก็เป็นขบวนรถ chopper นะคะ เป็นสิงห์นักบิดค่ะ ซึ่งก็มาสร้างสีสันให้กับงานสีสันตะวันออกเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็น กลุ่มรถโบราณนะคะ ท่านผู้ชมหาได้ยากเลยทีเดียว ถ้าใครไม่มางานนี้นับได้ว่าน่าเสียดายจริงๆค่ะ เป็นรถย้อนยุคนะคะที่หาดูได้ยากเลยค่ะ งานนี้นะคะ อยากให้ท่านผู้ชมมาจริงเลยค่ะ รับรองว่าทั้งคุ้มและทั้งสนุกมากๆค่ะ แหมสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ หลากหลายแบบค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะการรวมกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกนะคะ โดยกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและเมืองพัทยานะคะ เขาได้ร่วมกันจัดงานเทศกาลสีสันตะวันออกครั้งที่ห้าค่ะ คือสีสันตะวันออกสีสันของชีวิตคุณ ซึ่งเป็นเทศกาลที่รวมแหล่งท่องเที่ยวที่พักโรงแรมแพ็กเกจในราคาสุดประหยัด เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของภาคตะวันออก พิธีเปิดนะคะจะจัดกันอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ ก็คือการเริ่มจากขบวนพาเหรดนี้นะคะ เขามาในแนว street show กับแนวคิดสอดคล้องกับงานหลักนะคะ ก็คือสีสันแห่งภาคตะวันออกค่ะ และอีกสักครู่นะคะก็จะเป็นการเปิดตัวมาสคอตเพลงสีสันซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของงาน การแสดงโชว์จากน้องๆเยาวชนในพื้นที่นะคะ แล้วก็การร่วมมือร่วมใจกันของชมรมแหล่งท่องเที่ยวที่จัดทัพมาสร้างสีสันกับงานนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยในพิธีนะคะจะเปิดในเวลาหนึ่งทุ่มนะคะโดยประมาณค่ะ ด้วยการแสดงศิลปวัฒนธรรมของภาคตะวันออก การใช้แสงสีเข้ามาสร้างความน่าสนใจให้กับผู้ที่มาชมในงานค่ะ ส่วนงานปิดท้ายนะคะก็ปิดท้ายด้วยการชมพลุค่ะ รับรองว่าสนุกเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมท่านใดที่ชมอยู่ อิจฉาก็ให้รีบๆตามมาเลยนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นวงโยธวาทิตจากน้องๆเยาวชนโรงเรียนใกล้เคียงในพื้นที่จังหวัดพัทยานะคะเห็นได้ว่าเป็นแถวสวยงามหาดูได้ยากอีกเช่นกันค่ะ ซึ่งได้ว่าทางจังหวัดพัทยาและกระทรวงการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นจัดได้หรูอลังการเลยจริงๆค่ะ คุณผู้ชมคะนี่ก็คือพระเอกนางเอกของงานเทศกาลสีสันตะวันออกเลยนะคะคือน้องสีกับน้องสันค่ะซึ่งเป็นตัวมัสคอตที่เป็นตัวแทนของงานเทศกาลสีสันตะวันออกค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับของภาคตะวันออกครับคุณมิ้นครับ
ใช่ค่ะ เริ่มต้นคือพิพิธภัณฑ์ศิลปะในขวดแก้วค่ะ ด้วยคอนเซ็ปต์ที่ว่านี่คุณทศพิพิธภัณฑ์ศิลปะหนึ่งเดียวในโลกรับย่อโลกทั้งใบเอาไว้ในขวดแก้ว
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพิพิธภัณฑ์ศิลปะในขวดแก้วหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าฝีมือของคนไทยนั้นไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคะศิลปะในขวดแก้วนี้นับว่าทำได้ยากเลยค่ะ หาชมได้ง่ายๆนะคะที่พัทยานั่นเองนะคะพิพิธภัณฑ์ศิลปะในขวดแก้วค่ะ
พัทยาเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
มาจากแคริบเบียน
ค่ะนี่ก็เป็นอีกสีสันของงานสีอีกสีสันหนึ่งนะคะก็คือ
ผีสิง
ตลาดน้ำสี่ภาคของเรานั่นเองนะคะ
ที่โอ้โห
แล้วหมา
หาเที่ยวได้ไม่ไกลไม่ไกลเลยนะคะที่พัทยานั่นเองค่ะมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายหลายอย่างเลยนะคะก็จะเป็นตลาดหรือว่าจะเป็นการแสดงโชว์ต่างๆนะคะ คุณผู้ชมคะการท่องเที่ยวในประเทศไทยเรามีมากมายอีกหลายสถานที่ค่ะที่นับว่าน่าสนใจ ดิฉันก็อยากเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวหลายๆท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างประเทศนะคะให้อุดหนุนคนไทยด้วยกันเองมาเที่ยวในเมืองไทยกันเยอะๆค่ะ
มีอาหารการกินและมีสินค้าสวยงามมากมายเลยครับ
เออน่าไป
แนะนำให้ทุกท่านนะครับที่มาถึงพัทยาแล้วให้ไปนะครับผมตลาดน้ำพัทยา Ladies and gentlemen, Pattaya Floating Market is also another big market which is
คุณผู้ชมคะแจ็คสเปโร่มาเยือนเมืองไทยค่ะ
And it's a very, very great tourist attraction to be. All the food there is absolutely delicious, and there's so many things to buy and so many things to take a look at there as well.
คุณผู้ชมจะไปพบกับจอห์นนี่เดปเมืองไทยหรือแจ็คสเปโร่เมืองไทยได้ที่ตลาดน้ำสี่ภาคนะคะ
ที่ดังไปทั่วโลกนะคะสวยที่สุดในโลกบอกอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ ถูกต้องนะครับ และนี่ก็เป็นสีสันที่จะเพิ่มเติมให้กับชีวิตเรานะครับสมเป็นชื่อ Colors of
สวยเลยนะคะและทั้งสวยทั้งหล่อเลยค่ะ มีทั้งหญิงและชายในคนคนเดียวกันนะคะ
สีสันตะวันออกในครั้งนี้นะคะรวมถึงนี่เลย
ไปชมกันได้นะคะที่ทิฟฟานี่โชว์ค่ะ
ว่าเราจะเป็นเพศอะไรอย่างน้อยเราเป็นคนดีนะครับ และเป็นคนดีต่อสังคมนะครับ อันนี้ก็คือ Colors of your life เลยเหรอครับ
ใช่เลยล่ะค่ะ
Another note of Warning, ladies and gentlemen, please don't try this at home, but please do enjoy the fire brigade.
นี่ก็เป็นการแสดงโชว์ที่น่าหวาดเสียวอีกการแสดงนี้ค่ะคือการควงกระบองไฟนั่นเองนะคะ
อวดความงามอวดโฉมให้กับเราได้รับชมความงามกัน
คุณผู้ชมชมกันไปเรื่อยๆนะคะว่าจะมีอะไรที่น่าหวาดเสียวบ้างค่ะ
ต้นเลยนะครับ
คุณพบเริ่มเกรง เริ่มเกรงนะคะ
และนี่ก็คือ Colors of Your Life นะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เรายังไม่จบนะครับเรายังมี Colors อีกนะครับคุณมิ้นครับ
ถูกต้องค่ะ
สวยมากๆเลยนะคะ
สวยงามจริงๆนะคะ
ดิฉันยังอายเลยค่ะท่านผู้ชม
สำหรับเรานางงามจากเวทีประกวดมิสทิฟฟานี่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็เหล่านางงามทิฟฟานี่ทุกท่านค่ะ เอาละค่ะเพื่อไม่เป็นการรอช้านะคะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
Big round of applause for our first model.
สวยงามมากๆนะคะ เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจค่ะเดินตามกันมาเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมากๆนะคะที่เมืองไทยของเราโดยเฉพาะสี่จังหวัดภาคตะวันออกไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชลบุรีจังหวัดจันทบุรีจังหวัดระยองและจังหวัดตราดเวทีพัทยาของที่มีค่าแห่งนี้ค่ะ
And you see all the decorations around us, all the jewelry and natural resources from the East Coast of Thailand. There's a big variety and they are all so beautiful along with our models.
ก็เรียกได้ว่าสิ่งสิ่งนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับสี่จังหวัดภาคตะวันออกของเราอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะสามารถส่งออกนะคะแล้วก็ทำให้รายได้เกิดขึ้นนะคะทั้งในชุมชนนะคะแล้วก็ชื่อเสียงเนี่ยลือกันไปไกลทั่วโลกเลย
Apart from all the agriculture that Thailand makes, jewelry is also another big part of our
หากท่านใดนะคะสนใจที่จะเล่นบันจี้จัมป์หรือจะเล่นโกคาร์ทขับโกคาร์ทนะคะก็ให้มาหา
มากเลยครับผม
หาความสุขได้ที่พัทยานะคะจังหวัดชลบุรีค่ะ
ของพัทยานะครับที่เราได้จัดงานนี้ด้วย
ใช่แล้วตอนหน้ามือออกไปนี่ก็จะมีเกาะล้านนะสวยมากเป็นหนึ่งที่ที่เป็นที่โปรดของดิฉันเลย
ครับ และแน่นอนนะครับ Colors of the Sea ก็มีนะครับผมการแสดงให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ชมด้วยครับ
อ่านะคะซึ่งก็เป็นการแสดงจากน้องๆนะคะที่แสดงให้เห็นความสวยงามของท้องทะเลสีขาวลิ่วสูงเปรียบเทียบให้กับชายหาดขาวที่ยาวตลอดแนวชายฝั่ง
ครับผม ฟ้านะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของน้ำทะเลนะครับที่ใสนะครับ
สะอาดนะคะ
สะอาดถูกต้องครับ
และน้องๆนี่ก็คือความอุดมสมบูรณ์ของใต้ท้องทะเลของเรานั่นเองค่ะ
Ladies and gentlemen, the two colors symbolizes the ocean and the beach. The white is the white sand, and the blue is the clean water of the East Coast นะครับ ต้องบอกเลยครับว่าภาคตะวันออกครับมีอะไรที่สวยงามมากมายเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือในท้องทะเล
ถูกต้องครับทั้งผลไม้บนบกนะครับทั้งเพชรนะครับ และก็ทะเลด้วยครับ รวมถึงการแสดงนะครับที่สวยงามของเราด้วยนะครับ
แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของทั้งสี่จังหวัดภาคตะวันออกของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ
ผมเห็นนะครับ รอยยิ้มจากท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย ผมก็รู้สึกมีความสุขมากเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะอย่างที่ได้กล่าว
และใครจะไม่ยิ้มนะครับในงานสวยงามอย่างนี้ครับ
เห็นไหมคะขบวนของเรานะคะ Colors of the East Street Show Parade ของเราอย่างที่ได้กล่าวค่ะ ว่าจะเป็นขบวนแห่งความสุขที่จะสร้างความสุขและความสนุกให้กับทุกท่านค่ะอะไรไหมคะ
ได้ยินเสียงครับได้ยินเสียงเหมือนอะไร marching อะไรสักอย่างเลยครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ ซึ่งก็คือวงโยธวาทิตนะคะ จากโรงเรียนเมืองพัทยานั่นเอง
อ๋อครับผม And welcome the marching band again from all schools of พัทยา.
ว้าว เป็นยังไงคะ
สมกับที่ได้ที่หนึ่งจริงๆเลยครับคุณมิ้นครับ
ใช่ค่ะ นี่ยังไม่จบนะคะ ยังแสดงต่อไปเรื่อยๆค่ะ กับงานเทศกาลสีสันตะวันออกสีสันของชีวิตนะคะ หรือที่มีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่า Colors of the East Colors of Your Life นั่นเองค่ะ
ครับและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ Colors of the East Street Show Parade นะครับ
ซึ่งก็จะเป็นขบวนแห่งความสุขนะคะ ที่จะมาสร้างความสุขและความสนุกให้กับพี่ๆน้องๆทุกๆท่าน ที่อยู่ณถนนเลียบชายหาดเมืองพัทยา ตลอดเวทีนะคะตั้งแต่บริเวณหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชนะคะเรื่อยไปถึงพัทยาใต้เลยทีเดียว
งานนะครับท่องเที่ยวสี
คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความตื่นเต้นนะคะจะเห็นได้ว่าหวาดเสียวน่าดูเลยค่ะ
รบกวนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ออกจากพื้นที่ด้วยนะคะ
โอ้โห
โอ้ จริง
Big round of applause please.
เมื่อกี้น้องนะคะน้องที่เอ่ออยู่ตรงแถวนะคะสะดุ้งไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้
บอกเลยครับว่ามันเร็วต้องระวัง
นี่ก็เป็นขบวน เอ ที วี นะคะ
คุณทศคะ
ใช่ครับ
ที่ผ่านหน้าท่านประธานตอนนี้นะคะ
ถูกต้องครับซึ่งใครที่มา
ตัวเล็กตัวน้อยก็ขับกันนะคะโอ้โห ฝีมือสุดยอดเลยทีเดียวค่ะ
ชาวต่างชาติด้วย
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็ใกล้เวลาพิธีการแล้วนะคะ ขบวนของสีสันตะวันออกนะคะ น้องสีน้องสันนะคะ ก็ได้เคลื่อนขบวนเข้ามาใกล้ถึงบริเวณเวทีแล้วนะคะ อีกสักครู่เดียวค่ะ ก็จะทำการเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ
ที่เป็นแมสคอตของงานสีสันตะวันออกของเราในวันนี้นะคะ ก็จะนำธงลูกโป่งค่ะ เพื่อที่จะมาให้ท่านประธานตัดและปล่อยลูกโป่งขึ้นบนท้องฟ้า
โอ้โห
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งการเปิ งานเทศกาลสีสันตะวันออกครั้งที่ ห้า อย่างเป็นทางการนั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับ
ค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วนะคะ คุณสนธยาคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาคนที่หนึ่งนะคะพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสี่ภาคสี่จังหวัดนะคะก็ได้กำลังจะร่วมตัดริบบิ้นเพื่อปล่อยลูกโป่งเพื่อเป็นการเปิดพิธีการอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
ห้า
สี่
สาม สอง
หนึ่ง
ไปเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะท่านประธานพร้อมด้วยผู้ว่าราชการทั้งสี่จังหวัดนั้นก็ได้ปล่อยปล่อยลูกโป่งเปิดพิธีงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ
สุดยอดเลยนะคะ
คืองานสีสันตะวันออกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยเป็นงานที่รวมกันระหว่างกลุ่มจังหวัดภาคชายทะเลภาคตะวันออกนะครับก็คือชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดซึ่งจัดติดต่อกันมาหลายปีที่จะนำของดีทางด้านทั้งทางด้านการท่องเที่ยวศิลปวัฒนธรรม รวมทั้งสินค้าพื้นเมืองและก็สินค้าที่เป็น จุดเด่นนะของแต่ละจังหวัดนะฮะได้นำมานำเสนอทั้งในเชิงของทางด้านการท่องเที่ยวเชิงของทางด้านการการส่งเสริมเรื่องอาชีพแล้วก็การพัฒนาโดยองค์รวมของทั้งภูมิภาค นะครับซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันในทางรัฐบาลได้ตั้งเป้าหมายที่จะ ให้มีรายได้จากการท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยถึง สองล้านล้านบาทเนี่ยนะซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยในจังหวัดภาคตะวันออกเนี่ยทำรายได้ให้กับการท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด นะครับถ้าในอนาคตเนี่ยเราจะมีรายได้ สองล้านล้านบาทเนี่ยทางจังหวัดภาคตะวันออกต้องเป็นภูมิภาคที่ มีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยถึงประมาณ สองแสนล้านบาทนะครับซึ่งโดยศักยภาพและความร่วมมือของทั้งภาครัฐองค์กรภาคเอกชนและก็นักธุรกิจแล้วเนี่ยก็มีความมั่นใจว่าในการที่สามารถที่จะเป็น ส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเป้าหมายรายได้จากการท่องเที่ยว ที่จะนำไปสู่ สองล้านล้านบาทภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยผมมีความมั่นใจว่าในรายการสีสันตะวันออกโดยกลุ่มจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดเนี่ยก็สามารถจะเป็นปัจจัยหนึ่งในการที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้นได้นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราจะพักกันก่อนค่ะช่วงหน้าเราจะไปดูบรรยากาศภายในงานซึ่งจะไปชมร้านสินค้าโอท็อปรวมถึงการแสดงวัฒนธรรมค่ะ
เพื่อนชวนดื่มนิดเดียว คิดว่าไม่เป็นไร
เยาวชน อาย ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี เสียชีวิตและบาดเจ็บสูงถึงร้อยละ สามสิบ โดยเฉพาะเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี มากถึงร้อยละ สิบสอง นี่คือความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนของคนไทยในยุคนี้
เฮีย เหล้าขวดดิ
อนาคตของชาติลบความสูญเสียเท่ากับกำไรเบื้องต้น กำไรเบื้องต้นลบค่าปรับ สองหมื่น บาท จำคุกหนึ่งปี เท่ากับอนาคตของชาติ ว่าไม่ขาย
งดจำหน่ายสุราให้กับบุคคลอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ทำบุญด้วยการให้ชีวิตที่ปลอดภัย คือการทำบุญที่ล้ำค่า ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุและสสส.
ดวงตะวันสาดแสงส่องมาที่ขอบฟ้าชายหาดบ้านฉัน
มาจากหนองมนครับชลบุรีครับ คุณชื่อวันลบครับ
อากาศก็ดีทิวทัศน์ก็งาม
แล้วลุงคิดว่างานนี้ค่ะจะช่วยกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่เพิ่มมากไหมคะ
อาหารทะเลใหม่
มากครับ เพราะมานักท่องเที่ยวสนใจอยู่แล้วครับงานแบบนี้แหละครับครับ
ๆได้เวลาหาข้าวกินกัน
ค่ะแล้วอยากให้คนไทยหรือคนต่างชาติมาเที่ยวมากกว่ากัน
ทุกวันมีสดๆรอไว้
ครับให้คนต่างชาติมาเที่ยวมากกว่าครับเพราะแต่เงินจะได้เข้าประเทศไทยเยอะๆไงครับ
เปิดตาปูกุ้งหอยมาได้ทันใจเรา
และงานในวันนี้ค่ะ ลุงอยากจะฝากขอบคุณใครคะ
เวลา
ขอบคุณคุณเดียพลคุณปลื้มครับคนบ้านเดียวกันครับ อาจารย์งานครับ
เดินทาง
ขอบคุณมากครับร้านมะแขวนแม่ละเมียดครับ ครับขอบคุณครับ
ปลอดภัย ชลบุรีระยองจันทร์ตราดอยู่ไม่ไกล ขอให้มีใจไปเยี่ยมกัน มองไปทางไหนหลากหลายพืชพันธุ์ที่รวมกันในแดนแห่งนี้ ทั้งทุเรียนลองกองเงาะรสชาติดีมีให้เลือกเป็นของฝาก สีสันตะวันออก ขอบอกให้ท่านได้รู้
ชื่อเอ่อ ชื่อจริงชื่อทันจิราค่ะทันจิราจันทร อ่า
แล้วคุณป้าคิดว่าเอ่องานในวันนี้เนี่ยมีส่วนที่จะช่วยให้กระตุ้นเศรษฐกิจไทยเราดีขึ้นไหม
มีส่วนค่ะมีส่วนมากเลยค่ะ
และอยากให้งานแบบนี้มีขึ้นบ่อยๆไหมคะคุณป้า
อยากให้จัดบ่อยๆค่ะเพราะว่า ผู้คนมาเที่ยวมากมายแล้วก็มาใช้จ่ายซื้อของกันเหมือนค่ารายได้ดีขึ้นค่ะขายดีค่ะ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็มีอะไรอยากจะฝากไปถึงรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาบ้างไหมคะ
ฝากกราบขอบพระคุณท่านค่ะที่ได้จัดงานดีๆอย่างนี้ขึ้นมาให้แม่ค้าได้ขายของกันค่ะ
หลากหลายพืชพันธุ์ที่รวมกันในแดนแห่งนี้
ชื่อจตุพรค่ะ
ทั้งทุเรียนลองกองเงาะรสชาติดีมี
แล้วต่อจากนี้คิดว่าการท่องเที่ยวในภาคตะวันออกของเราเนี่ยจะดีขึ้นไหม
เป็นของ
ดีขึ้นค่ะ ถ้ามีการสนับสนุนเกี่ยวกับการค้าขาย ค่ะ
ตะวันออก
แล้วอยากให้พี่ฝากอะไรไปถึงประชาชนคนไทยให้มาเที่ยวในภาคตะวันออกของเราเนี่ย
ก็ขอให้มาอุดหนุนคนไทยด้วยกันค่ะ
มีน้ำทะเลใส
จ้ะ อยากให้มาเยอะๆค่ะ
สีสันตะวันออก
จะได้คล่องขึ้นค่ะ
ขอบอกด้วยรอยยิ้มสดใส ขอบคุณด้วยรักและจริงใจให้ท่านปลอดภัยและโชคดีทุกคน
อีก ไม่กี่นาทีนะคะก็จะมีการจุดพลุแล้วค่ะและเดี๋ยวดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปชมพลุกันเลยค่ะ
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความร่วมมือ ที่ท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันจะทำให้การจัดงานสีสันตะวันออกสีสันของชีวิตคุณประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ทุกประการขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป และบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเปิดงานเทศกาลท่องเที่ยวสีสันตะวันออกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ บัดนี้ขอขอบพระคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับเทศกาลสีสันตะวันออกครั้งที่ห้านับว่ามาที่นี่ที่เดียวเลยนะคะก็ได้ไปถึงสี่จังหวัดเลยค่ะมีทั้งของกินของใช้การแสดงวัฒนธรรมต่างๆรวมไปถึงชมมินิคอนเสิร์ตด้วยทำให้ทุกๆท่านที่มาที่นี่นั้นนะคะได้รับความเพลิดเพลินสนุกสนานกันทั้งวันเลยดิฉันก็หวังว่าการท่องเที่ยวในครั้งนี้นะคะจะเป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้นโยบายการท่องเที่ยวสองล้านล้านบาทของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนั้นกระตุ้นให้เศรษฐกิจไทยของเรานั้นดีขึ้นค่ะทางรายการก็ต้องขอเชิญชวนให้คนไทยทุกคนนะคะหันมาเที่ยวในเมืองไทยกันเยอะๆค่ะเพราะว่าที่นี่ยังมีอะไรที่น่าสนใจมากมายหลายอย่างเลยทีเดียวแล้ววันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวร้องเรียนหรือจะติชมรายการใดๆให้ส่งมายังที่อยู่ด้านล่างนี้ทางรายการเรายินดีที่จะเป็นสื่อกลางให้นะคะแล้ววันนี้ดิฉันและทีมงานต้องลาไปก่อนค่ะพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอก Channel วันนี้ดิฉันต้องลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ใจแน่นอน แล้วงานของเราก็จัดขึ้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ สองถึง ห้า สิงหาคมเพราะฉะนั้นว่างวันไหนมาได้เลยแล้วเป็น long weekend ด้วยไม่ได้ไม่ต้องทำงาน
เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อวานนี้พลาดไปแล้ววันนี้เริ่มฉลองกันต่อพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ยังอยู่กันได้นะครับ มีมากมายหลายโซนนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนของผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมและรวมถึงผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวด้วยโซนสุขภาพและก็สปานะครับโซนอัญมณีก็มีสินค้าโอท็อปก็มีที่ขึ้นชื่อทั้งนั้นเลยนะจากสี่จังหวัดของเราครับ
โอ้โห พี่ดีเคอยากจะไปเดินดูอะไรบ้างไหมคะเป็นพิเศษเพชรพลอยอยากจะไป